สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม JAMECRAFT JC เราอยู่กับ Honkai Star Rail ว้าวันนี้เป็นเกมที่โดน request มา เราก็ต้องจัดสิครับ รออะไรอ่ะ โอ้ย ขอบคุณนะ เรียบร้อยได้หนึ่งข้อความมาอีกแล้วว่าไง มีเรื่องอยากขอให้ช่วยพอที่มันได้ไหมครับตอนนี้เลยเหรอ มาเลยค่อยมาก็ได้ อ้าว พูดอย่างนี้ ไปกันต่อ ไปกันบ่อย วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับพระราชวังสวยมากๆ อวกาศมากๆ ดาวสวยโคตรๆนะครับ อยู่ในนี้ธีมจีนอยู่ ภารกิจอันเดียวเนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะ มันก็จะวนไปอย่างเงี้ย
これは一体
โอ้ อันตรายเกินไปไหมอ่ะ
何かあったのですか？
โอ้ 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 เดี๋ยว กินยาก่อน เออ เติมพลังก่อนเลยครับ จัดไป ตีทำไมต้องรังแกน้อง นี่ครับระบบการเพลย์การเล่น เพิ่ม damage ตายชักแล้ว เอามาผิดด้าน อ่า เนี่ยมันจะมีธาตุอยู่เห็นไหม แล้วแต่ตัวที่ผมเอามา แม่งคนละธาตุกันเลยครับ ใน skill อืม ยิง ดึงดูดความสนใจ
の価値あり。
เยอะยุ แล้วก็ไม่ต้องใช้ตีธรรมดา ตัวดึงก่อน เจ็บนิดเดียว โอ้ โดนคู่ โดนหมด ใช้ท่าอันตี เออ ไม่ตายด้วย ยิวไปเลย เอฟเฟกต์อลังการมาก โจมตีเดียว ระเบิดไปสิ อ้าว ผมหยิบผิดว่ะ จริงๆก็น่าจะตีตัวซ้ายเนาะ มันจะได้ระเบิดใส่ โอ้ เผาไหม้ มีอาการเผาไหม้ โอ้ เกินไป เยอะๆอ่ะ อ่ะ เพิ่ม อืม
命の花びら
เราก็ต้องเพิ่มอันตินะครับ อืม บัฟ อืม โจมตี ต่อย ร่วมเบรก ระเบิด
槍先に火を。
สวย กดอันติสวนเลย อืม ตัวเอกเรา อืม แรง อืม
受け止めきれるかな。
จริงๆก็น่าจะแตกหมดละ อ่า
大丈夫。
เกือบไม่รอด ไม่เป็นไรแล้ว
それだけですか。これから先
ไม่ต้องกลัว
この程度のことでも。これは慰暗闇の中すべての長命師の場合。
คือน้องน่าจะหลงทางมาเนาะแต่เรามาช่วยทัน
ここは危険。
นี่ศัตรูก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมาโผล่มา แต่ถ้าเกิดเราเล่นเนี่ยตัวละครมันจะมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุนู้นทำลายล้าง หรือว่าตัวฟื้นฟูภูมิปัญญาอย่างเงี้ย อ่า
長命師短命師
เรียบร้อย
私もさ光を長命師。
อ่าไม่เป็นไร เนื้อเรื่องก็เป็นอย่างนี้นะครับ ใครอยากดูเนี่ยไปเล่นดูนะครับ ตามได้มีแน่นอน ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่แนะนำสำหรับใครที่งงนะครับ ก็ โดยการเล่นเกมนี้ เกมนี้จะคล้ายเกมเกนชินนะครับ เหมือนนี่เกมเหมือนคล้ายเกมรุ่นพี่ของเขานะครับ คือการ สุ่มตัวละคร แล้วก็เอามาเล่นนะครับ ก็จะมีเรื่องธาตุเรื่องการโจมตีหรือเสริมพลังนะครับ เป็นแบบ turn-based ก็คือผลัดกันตีนะครับ มี skill ulti นู่นนี่นั่นอลังการนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์หลากหลาย แล้วตัวละครก็จะเก่งนะครับ ก็เกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามกันด้วย กดกระดิ่งด้วยเด้อ ถ้าอยากให้ทำเกี่ยวอะไรก็ request กันมาได้ครับ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วจัดการไปนะครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชม บ๊ายบาย
使えない運命を捨てましょう。